สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ของผมนะครับผม เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยกล้องผมพังครับผม แต่ว่าตอนนี้ซื้อกล้องใหม่แล้วนะครับ ซื้อกล้องใหม่ ซื้อหมวกใหม่ ซื้อสายไมค์ใหม่ ซื้อแม่งใหม่หมดเลยนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่บน Honda Forza นะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมกำลังจะไปถ่ายละครเหมือนเดิมครับผม วันนี้ไปไกลหน่อยครับ ไปถ่ายที่พระประแดงครับผม สมุทรปราการครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน Honda Forza ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปผมก็อาจจะพอจำได้นะครับ ว่าผมได้ขาย Honda Forza คันนี้ให้เพื่อนผมไปแล้วนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนไปใช้ Honda Dax นะครับผม ซึ่งณเวลานี้ตอนนี้ผมก็ <laughs> เอาเขากลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าหลังจากที่ขี่ Honda Dax สักพักหนึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมคิดถึงสกูตเตอร์จังเลยนะครับผม Honda Dax ก็ขี่ไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย กิโลนะครับ ก็เลยเอากลับมาจากเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วผมก็เลยฝาก Honda Dax ผมเนี่ยไปไว้ที่เพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีคันนี้กับ ซี แอล ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคัน ซี แอล ห้าร้อย ก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวไว้ขี่คันนั้นแล้วเราค่อยพูดถึง ซี แอล ห้าร้อย กันนะครับ คันนี้ก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะครับผม ใน ในความ เอ่อ ที่ไม่ได้ขี่เขานานแล้วเอาเขากลับมาเนี่ยก็ เอ่อ ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปนิดหน่อยครับ อย่างที่จากที่ตอนที่ขายเพื่อนไปนะครับ ตอนนั้นก็ เอ่อ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ผมก็ใส่เป็นชุดโหลดนะครับ ไม่ใช่ชุด <laughs> ชุดโหลด ผมโหลดโช้คหน้านะครับ โหลดหน้ามาประมาณนิ้วกว่าๆ แล้วก็โช้คหลังผมเปลี่ยนเป็น Profender X Series ตัว สี่ร้อย มิลนะครับ ก็เป็นตัวโหลดนะครับ ก็ขายเพื่อนไปอย่างนั้น แล้วก็ <coughs> พอเอากลับมาขี่ใหม่เนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าผมไม่ชอบ feel แบบนั้นครับผม ผมกลายเป็นว่าผมแบบอยากได้รถขี่สบายๆครับ ตอนนี้ผมก็เลยทำโช้คหน้ากลับมาเป็นความสูง standard เลยครับ ก็ให้ปอ Set by ปอมาทำให้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ดีงามครับ งานเรียบร้อยงานดี อันนี้รับประกันได้นะครับ ส่วนโช้คหลังผมก็เปลี่ยนเป็น Profender Flash นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ Profender เลยครับ <coughs> ซึ่งผมว่าตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็ระยะทางก็ใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณเอ่อ เกือบเกือบห้าสิบกิโลได้ครับผมที่ดูจาก Google Map มานะครับ ไปทางไหนวะ งง แถวนี้ไม่ค่อยได้วิ่งครับผม เออ ถูกแล้ว <laughs> มาแถวนี้แล้วผมจะงงทางแยกตรงนี้ทุกทีครับผม หลังจากเปลี่ยนเป็นช่วงล่างเป็นเอ่อกลับมาเป็นความสูง standard แล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังเป็นแฟลชนะครับ ก็ ขี่สบายกว่าตอนโหลดเยอะนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อช่วงล่างผมก็ปรับนิดหน่อยนะครับเอ่อผมปรับ preload ผมคลายสปริงออกมา นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอ่อสปริงที่ให้มากับโรงงานผมว่ามันแข็งสำหรับผมไปครับ เพราะว่าผมเป็นคนขี่รถคนเดียว ไม่มีคนซ้อนนะครับ ผมก็เลยคลายออก แล้วก็ rebound ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สิบ นะครับผม ในช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกัน ผมก็ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ฝนตกก็ขี่นะครับ เปียกก็ขี่ ร้อนก็ขี่นะครับผมขี่มันตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดครับผม โอ้ยตรงนี้ผมไม่เคยวิ่งเลยครับ ตื่นเต้นนะ แต่ผมจะบอกเลยว่าช่วงล่างของผมเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น standard แบบเนี้ย ในโค้งเนี่ยเออผมเข้าแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เข้าแบบรถโหลดไม่ได้แล้ว คือ ด้วยความนุ่มที่มีมาให้แน่นอนในโค้งมันจะต้องมีอาการเยอะนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มีอาการเยอะครับผม คือ คือ จะเข้าแบบ ตามนิสัย เข้าคมๆโฉบโฉบเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่สามารถนะครับผม <laughs> ผมลองมาหลายโค้งแล้วอ๋อโอเคกูเข้าใจ feel แล้ว ก็แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ คือผมไม่ได้หมายความว่ามันจะเข้าไม่ได้เลย มันก็เข้าได้นะครับ เพียงแต่ว่า เราก็ต้องเผื่อมัน แล้วเรารู้จักนิสัยรถของเรานะครับ ก็ ขี่สนุกครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ แค่บอกเป็นสิ่งเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าระหว่างตอนที่โหลดกับไม่โหลดมันเป็นยังไงนะครับผม กับ standard ไม่ต้องพูดถึงนะครับ standard นี่กระเด็นกระดอนทิ้งหมดนะครับ โอเคครับผม นี่อยู่บนถนนอะไรวะ จากศรีนครินทร์แล้วก็ตรงผ่านตรงมาเลยครับ ข้ามถนนบางนามาครับผม เดี๋ยวผมจะไป วิ่ง ทาง <laughs> พูดมารู้ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวรอดูในวีครับ แต่ไม่ได้เลี้ยวเข้าบางนานะครับผม ตรงข้ามบางนาครับ คือจริงๆเนี่ย วันนี้ผมขับรถมาเนี่ยง่ายมากเลยนะ <laughs> บ้านผมอยู่ลำลูกกาครับ ใกล้ๆมอเตอร์เวย์ผมขับออกมานิดเดียวผมขึ้นทางด่วนมาลงแถวนี้แล้วผมก็ ตรงเข้ามาได้เลยนะครับ <laughs> แต่วันนี้ก็ดันเลือกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม อยากขี่ครับ อยากลอง feel ช่วงล่างด้วยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวขวาข้างหน้า ตรงไปอีก สี่ กิโลก็ถึง location ที่ผมถ่ายละครแล้วครับ ผมถ่ายที่นี่มา สามวันแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่สามครับผม เนี่ยในเนวิก็บอกว่าอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับเนี่ย อีกห้านาที เดี๋ยวผมจะแวะ อินทนินอันนี้ครับผม แล้วห้อยกาแฟไปสักสองโลครับ ก็ขี่ช้าๆไปครับ ไม่เป็นไรครับผมจะถึงแล้ว โอเคครับผมได้กาแฟเรียบร้อยห้อยไป <laughs> นี่ผมเจอพี่ที่รู้จักบังเอิญเนี่ยนะเนี่ย <laughs> พี่คนนี้ครับเขาซ้อมได้อยู่ที่เดียวกับผมครับผม แถวแถวบ้านนะครับ แถวลำลูกกาเนี่ยแหละ แต่อยู่แถวลำลูกกาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกัน <laughs> มาเจอกันไกลๆอยู่ที่พระประแดง เออตลกดีว่ะแล้วมาเจอกันในปั๊มน้ำมันด้วย โอเคครับไปต่อ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ นี่นะครับ โกดังอะไรอยู่ทางนี้นะครับ ตรงไปนู่นนะครับ แต่ของผมเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็อยู่ทางวกไปนะครับ จอดรถแม่งแถวนี้แหละเนาะ เออเอาเข้าไปข้างในดีกว่า สวัสดีครับ <laughs> สบายเลยได้ที่ร่มครับ โอเค ถึงกองแล้วนะครับ แล้วเจอกันขากลับหรือไม่เจอไม่รู้ เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าขากลับจะถ่ายไหม เพราะมันดึกครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือเจอกันขากลับ